มินิครับ <coughs> ชักห้าสิบปีกโรลเลอร์ รางรวมอยู่เก้าสิบ เป็นยกยิงครับ มินิ เดี๋ยวจะ test เป้าให้ดู ยิงอยู่สักกี่เมตรอะ เรือตัวนี้สามเมตรห้าสิบยิงอยู่ประมาณสักสี่เมตรฮะตรงนี้ เป้าอยู่ตรงนั้นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นยางยิงให้ดู
จริงดินะ จริงจริง แล้วมึงไม่รับโทรศัพท์มึง มีขี้เหลือพร้อมเถอะ กูเอาไปนะแต่เดี๋ยวมึงหาที่ก็คือนะ ถ่ายแล้วมึงห้ามถ่าย
ทะลุเลย
หนังเขากล้อง
แรงมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเขากูจะ
ไม่เห็นเลยว่ามันถูกไม่ถูกทะลุเลย
กูจะถ่ายคลิปแบบเดียวนะ จะถ่ายคลิปแบบเดียวนะ เรา เออกูจะเล่นสดตามน้ำ เดี๋ยว
มองไม่เห็นเลยฮะทะลุ
ถ้าเกิดมีเสียงพวกกูเรียกการแสดงการก็เอาเอาไปใกล้ๆ
ก็เลยไม่รู้เลยว่า มันทะลุมานี่
ไม่ใช่
เลยไม่รู้เลยว่า
เรา
เข้าเป้าไม่เข้าเป้า มันทะลุ เอาใหม่ฮะ เดี๋ยวยิงใหม่ครับเมื่อกี้มันไม่รู้ว่ามันเข้าเป้าไหมมันมองไม่เห็น
เด็กแล้วที่ของกูหรอก มีที่มีคือ ตะลึงถึงรู้ มีตัว
อ่ะอันนี้ อันนี้มันไม่ทะลุไปเยอะมามองเห็นอยู่ว่าเข้าเป้าไม่เข้าเป้า เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่ามันเข้าเป้าไหม เมื่อกี้มันยิงมาแล้วมันทะลุเลยมันไม่ไม่รู้อันนี้ก็คือเนี่ยผมยิงมาเขาเข้าเป้าเนี่ย ยิงอยู่ที่ประมาณสี่เมตรครับ ทีนี้ ก็จะเป็น เป็นแบบยกยิงมินิครับ ราง อาร์ เอ สี่ ลูกค้าเอาสองกระบอกอีกกระบอกหนึ่งก็ทำ อ่าระยะชักใกล้เคียงกันแล้วก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นไม้เป็นมินิแล้วก็จะเหลือทำที่ติดดอทให้ ประมาณนี้ครับมินิชักห้าสิบ รางรวม ทั้งเส้นอยู่ที่เก้าสิบเซนมินิ โอเคครับผมแจ๋ว